โอเค ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะเอา สิบ เกมกาชาน่าเล่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาแนะนำให้เพื่อนๆได้เอาไปลองเล่นกันนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับเกมกาชานะครับเกมกาชาหลายคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะเพราะว่าก็เป็นแบบ <laughs> category ที่ค่อนข้างจะฮิตนะครับหรือว่าเป็นหมวดหมู่ที่ค่อนข้างจะฮิตมากๆเลยนั่นเองนะฮะก็คือเกมกาชาเนี่ยก็คือเราจะต้องเอาเพชรที่ได้จากเกมนะแล้วก็เติมตังเข้าไปเนี่ยนะครับไปสุ่มตัวละครนะครับเพื่อมาสร้างทีมตัวละครหลากหลายอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับเกมไหนที่อยู่ใน category นี้ผมก็จะเอามาใส่ในนี้ทั้งหมดแล้วเลยนะครับก็เป็น สิบ เกมที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไม่พูดมากกันดีกว่านะเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาคลิปกันเลยนะครับไป โอเคนะครับเกมแรกที่ผมจะมาแนะนำกันนะครับเกมนี้ชื่อว่า Bleach Eternal Soul นั่นเองนะครับซึ่ง Bleach Eternal Soul นะครับเป็นเกม Bleach เกมใหม่นะครับที่เพิ่งจะออกมาได้ไม่นานมากนะครับประมาณเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละนะปีนี้นั่นแหละนะฮะ ซึ่งนะครับ Bleach Eternal Soul นะครับเป็นเกมที่อิงเนื้อเรื่องจาก Bleach ได้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะเนี่ยครับจากอนิเมะหรือว่าจากมังงะที่เราอ่านหรือดูมานั่นแหละนะครับซึ่งเกมนี้นะครับอิงจากเนื้อเรื่องพวกนั้นได้ออกมาได้ดีมากเลยนะผมได้ลองมาเล่นมาแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับระบบ combat ของเกมนี้ครับจะเป็นแบบ turn based strategy นั่นเองนะครับก็คือคุณเนี่ยจะต้องสลับ turn ตีกับ enemy หรือว่าศัตรูนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับก็จะมีท่วงท่าของ Bleach เต็มไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเกสึกะเทนโชนะครับหรือว่าเป็นแบบพวกท่าดาบอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับจากอนิเมะเรื่อง Bleach นะครับถ้าใครเป็นแฟน Bleach เนี่ยก็น่าจะชอบเกมนี้กันนะครับแล้วก็เพิ่งออกมาได้ไม่นานนะครับเนื้อเรื่องก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนั่นเองนะ มีระบบ cutscene มีการเดินไปทำ quest นู่นนี่นั่นนะครับอย่างอย่างนี้เลยนั่นเองนะครับก็คือผมว่ามันทำมาได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็เพิ่งออกมาไม่นานนะครับต้องลองไปเล่นกันดูนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็แน่นอนนะว่ามีกาชานั่นเองนะฮะก็อย่าลืมลองไปเล่นกันดูนะฮะ เกมต่อมาที่จะมาแนะนำกันนะครับเป็นเกมที่ชื่อว่า Konosuba The Fantastic Day นั่นเองนะครับ ซึ่ง Konosuba นะครับก็หลายคนเนี่ยนะอาจจะเคยรู้จักมาบ้างนะครับจากอนิเมะนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเกมนี้นะครับก็ base มาจากอนิเมะเรื่อง Konosuba เลยนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบดูอนิเมะอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็น่าจะชอบกันนะเพราะว่าเกมนี้นะครับคือเอาอะไรหลายอย่างมากนะมาจากอนิเมะเรื่องโคโนสุบะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตีไม่โดนของ Darkness นะครับหรือว่า Create Water คาซึมะอะไรอย่างนี้นะครับคือเขาเอาความ unique ของโคโนสุบะมาใส่เกมนี้นั่นเองนะครับซึ่งตัวตัวการเล่นเนี่ยนะครับก็จะเป็นเกมแบบว่า turn based อีกแล้วเนี่ยนะ turn based strategy นะครับซึ่งก็จะมี skill หลายอย่างมากนะครับแล้วจุดเด่นของเกมนี้นะผมว่า effect skill เนี่ยมันสวยมากนะครับ effect skill พวกท่วงท่าอะไรเงี้ยมันทำมาได้ดีนะครับ แล้วก็นะครับเป็นเกม turn based เกมหนึ่งเลยนะครับที่ผมว่าเออทำมาได้เล่นเพลินดีนั่นเองนะครับคือถ้าไม่มีอะไรทำก็ลองเล่นได้นะสำหรับเกมโคโนสุบะเกมนี้นะครับ โอเคนะครับซึ่งเกมนี้ก็มีกาชานะครับอย่างที่ว่าไปนะครับมีตัวละครเยอะแยะมากมายเลยนะครับจากกาชานะครับไม่ว่าจะเป็นจากในอนิเมะ หรือว่าจากพิเศษจากเกมนี้ก็มีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลองไปเล่นกันดูนะครับใครเป็นแฟนโคโนสุบะอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะชอบมากๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้ เกมต่อมาที่เราจะมาแนะนำกันนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Alchemy Star นั่นเองนะครับ ซึ่ง Alchemy Star นะครับ ถ้าจะเรียกเป็นเกม Turn Based มันก็ไม่เชิงเท่าไหร่นะครับ เกมนี้จะเป็นเกมที่คุณเนี่ยต้องเดินตามบล็อกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดินตามบล็อกที่เป็นสีๆนะครับ แล้วต้องเป็นบล็อกที่ต่อกันได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ คือคล้ายๆเป็นเกมแบบ Candy Crush นะครับ แต่ว่าเป็นแบบภาพออกมาในสไตล์อนิเมะนะครับ ซึ่งคุณก็จะเดินแล้วก็ทำ damage ไปได้นะครับ ซึ่งการทำ damage เนี่ยก็จะนับจากการเดินเท้าของคุณนั่นเองนะครับ ก็คือจากเดินพื้นสีเดียวกันพวกนี้แหละนั่นเองนะครับแล้วมันเป็นระบบที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากเลยนะครับ เป็นระบบที่แปลกใหม่มากสำหรับเกมมือถือนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับเกมนี้นะครับก็มีกาชาแล้วก็มีตัวละครมากมายเลยนั่นเองนะครับ จาก Alchemy Star นั่นแหละนะครับ ก็นะครับเป็นตัวละครที่ดีไซน์ออกมาได้ดีเกือบทุกตัวเลยนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ เพราะงั้นผมแนะนำนะครับให้ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับสักรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีตัวละครเยอะนะครับ แล้วก็ระบบก็น่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะฮะ Alchemy Star นะครับก็จะมีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบซึมซับเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้ก็น่าจะชอบกันด้วยนะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมลองไปเล่นกันด้วยนะครับเกมนี้ โอเคนะครับเกมต่อมาที่จะมาแนะนำกันนะครับเกมนี้ชื่อว่า Lord of Heroes นั่นเองนะครับซึ่ง Lord of Heroes นะจะเป็นเกม strategy turn based นะครับซึ่งตัวคุณเองเนี่ยจะได้รับบทเป็นพระราชานะครับหรือว่าก็ราชินีอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> เป็นผู้ครองราชย์อะไรประมาณนั้นนะครับเป็น king นั่นแหละนะครับ ซึ่งนะคุณเนี่ยก็จะต้องได้รับบทเป็น king นะที่สามารถ command ลูกน้องนะหรือว่าสั่งการลูกน้องได้นั่นเองนะครับ แล้วคือพวกน้องของคุณพวกนี้นะครับจะเป็นตัวละครที่คุณไอ้นี่มานะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับก็จะมีแบบตัวละครหลายประเภทนะจะเป็นนักเวทนักดาบอะไรพวกนี้นะครับมาหมดเลยนะครับ แล้วก็นะครับจุดเด่นของมันเลยนะผมว่านะครับมันเป็นเกมที่ทำแบบระบบ skill ออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็มี cutscene มีอะไรที่แบบค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ใครชอบเนื้อเรื่องด้วยก็สามารถซึมซับเนื้อเรื่องในเกมนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ Lord of Mobile นะครับ แล้วก็ถ้ามีตัวละครหลากหลายมากมายนะอย่างผมบอกนะมีทั้งนักเวทนะมีนักดาบมีใช้หอกมีอะไรเยอะแยะไปมากมายไปหมดนะเพราะฉะนั้นต้องไปเล่นดูนะครับสำหรับเกมกาชาเกมนี้นะ เกมต่อมาที่จะแนะนำกันนะครับเกมที่ชื่อว่า Re:Zero Lost in Memories นั่นเองนะครับ ซึ่ง Re:Zero Lost in Memories นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ base มาจากอนิเมะเรื่อง Re:Zero นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้นะเป็นเกมเอ่อที่จะเน้นไปทางเรื่องด้านของเนื้อเรื่องนะครับการตัดสินใจของคุณอะไรอย่างนี้นะครับคือเราเนี่ยจะต้องเล่นเป็นซูบารุนะครับแล้วคุณเนี่ยจะสามารถตัดสินใจได้นั่นเองนะครับว่าคุณอยากจะทำอะไรแบบไหนนะครับ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่แบบว่าเอ่อเอาเนื้อเรื่องของ Re:Zero เนี่ยมาทำใหม่เลยนั่นเองนะครับซึ่งคือจะไม่ได้มาจากตามอนิเมะนั่นเองนะครับเขาจะเอาตัวละครมาใส่แล้วก็ทำเป็นเนื้อของเกมเองเลยนั่นเองนะซึ่งนะครับการเล่นนะครับก็จะเป็นแบบเน้นในเรื่องหลักๆก็จริงนะครับแต่ว่าการเล่นส่วนหลักของมันจริงๆเนี่ยนะครับก็คือการเล่นแบบ turn based นั่นเองนะครับ strategy turn based นะครับก็คือคุณเนี่ยจะได้รับบทเป็นแบบตัวอะไรก็ได้นะครับที่คุณสุ่มกาชามาได้อะไรอย่างนั้นนะครับก็จะมีหลายตัวนะที่คุณสามารถสุ่มออกมาได้นะครับจากเรื่อง Re:Zero ทางนั้นนะครับแล้วก็เอามาสู้กับ monster ได้นั่นเองนะครับใน field หนึ่งนั่นเองนะครับเป็น turn based นั่นแหละนะครับถ้าง่ายๆแต่ว่าคือเกมนี้มันเน้นเนื้อเรื่องนะนั่นคือจุดเด่นของมันนะที่ผมจะบอกนั่นเองนะฮะก็ถ้ามีเวลาก็อย่าลืมลองไปเล่นกันดูนะสำหรับเกมนี้นั่นเองนะฮะ เกมต่อมาที่จะมาแนะนำกันนะครับ เกมนี้ชื่อว่า Date A Live Spirit Pledge นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกม Action สอง ดี นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเกม Action สอง ดี Hack and Slash ที่น่าจะสนุกมากๆเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับตัวละครนะครับก็จะเอามาจากพวกเรื่อง Date A Live นะครับที่เราน่าจะรู้จักกันในผ่านอนิเมะนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับจุดเด่นของเกมนี้นะครับเป็นระบบ combat ที่ค่อนข้างจะลื่นไหลมากนะครับ เป็น Hack and Slash สอง ดี ที่ดูดีมากๆเลยนะครับ ผมพูดได้เลยนะว่าดูดีที่สุดเกมนึงเลยนะครับ แล้วก็นะมีตัวละครหลากหลายนะครับ มี skill อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มี skill หลายรูปแบบนะครับ ภาพก็สวยนะครับทำภาพออกมาก็ค่อนข้างจะดีเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็มี dialogue มี cutscene เนื้อเรื่องอะไรที่เยอะแยะ แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่เคยเล่นนะครับเกมนี้นะครับ ผมแนะนำให้ไปลองเล่นนะครับ แล้วก็อย่างที่ว่านะมีกาชาด้วยนั่นเองนะครับ แล้วคุณเนี่ยก็สามารถเอาตัวเข้ามาเล่นในเอ่อ Hack and Slash สอง ดี นี้ได้เลยนั่นเองนะครับ ซึ่ง นั่นแหละนะครับ ก็อย่าลองเล่นกันดูนะครับ ภาพสวยมากๆนะครับ skill ก็โอ้โห รุนแรงเวอร์วังอลังการไปหมดนั่นเองนะครับ เหมือนในอนิเมะนะ ก็ ลองดูนะสำหรับ Date A Live Spirit Pledge นั่นเองนะ เกมต่อมานะครับที่จะมาแนะนำกันนะครับ เกมนี้ชื่อว่า Katekyo Hitman Reborn นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับเกมนี้นะครับก็ base มาจากอนิเมะเรื่อง Reborn เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยดูเนี่ยก็น่ารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ Reborn นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับก็จะเอาตัวละครมาจากอนิเมะเรื่อง Reborn มาเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็นะมาทำเป็นในรูปแบบเกม Fighting ทู ดี นะครับ Hack and Slash Action นั่นแหละนะครับ ซึ่งนะครับผมว่าเกมนี้นะครับทำตัวละครจาก Reborn ออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องโมเดลนะครับ พวกแบบ skill ที่เอามาจากในอนิเมะอะไรเงี้ยก็ทำมาได้ดีนะครับ แบบคือแบบมันเอามาจากอนิเมะได้ดีนะครับ คือ Import มาแบบทางไอ้นี่ได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งตัวละครก็จะมีหลายตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกวงโกเล่ซึนนะโกคุเดระอะไรนี้ก็มีหมดเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับการได้ตัวละครนะครับก็จะเอามาจากพวกกาชาเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ก็ต้องลองไปสุ่มกันดูนะฮะ ซึ่งนะครับแล้วก็นะครับเกม Reborn เกมนี้นะครับผมว่าเป็นเกมนึงที่ทำเอฟเฟกต์ skill ออกมาได้สวยมากนะครับ และ skill เนี่ยก็มาจากในอนิเมะนะครับ คือ สวยอยู่แล้วในอนิเมะนะครับ มาทำเป็นนี้สวยเข้าไปอีกนั่นเองนะครับ ก็นะครับถ้าใครเคยดูเรื่อง Reborn หรือเป็นแฟน Reborn อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมลองเอาเกมนี้ไปเล่นกันดูนะฮะ สนุกใช้ได้เลยนะครับสำหรับ Katekyo Hitman Reborn นะครับ เกมต่อมานะครับ เกมนี้ผมจะไม่ต้องพูดอะไรกันมากเลยนะครับ เกมนี้นะครับก็คือ Genshin Impact นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับ Genshin Impact นะครับออกมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนั่นเองนะครับ แต่ว่านะครับที่ผมแนะนำอีกรอบนะเพราะว่ามันมีอัปเดตใหม่นะครับที่เข้ามาได้ไม่นานมากนะครับ แล้วก็นะครับมันทำให้เกมเนี่ยโอ้โหมีอะไรให้ทำเยอะขึ้นมากมายไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนถ้าใครยังไม่ลองเนี่ยก็ต้องลองแน่ๆนะครับเกมนี้นะเพราะว่าเกมนี้ผมว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะสำหรับเกมในมือถือนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็มีระบบกาชาที่คุณสามารถสุ่มตัวละครออกมาเล่นได้นั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับเกมนี้เนี่ยเป็น Open World นั่นเองนะครับเป็นแบบ Open World ที่คุณสามารถรับ quest ทำ quest นู่นทำ quest นี่ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับผมว่าเป็นเกมนี้ที่ทำออกมาในโทรศัพท์สักสักครั้งในชีวิตควรจะลองเล่นดูนะสำหรับเกมนี้นะครับ มีระบบ combat ที่สนุกแล้วก็น่าสนใจนะเป็นการรวม element อะไรเข้าด้วยกันหลาย ๆ อย่างนั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับแถมให้นะครับยังมีเนื้อเรื่องที่ดีอีกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจะพลาดไม่ได้นะสำหรับเกมนี้นะครับมีครบทุกอย่างเลยนะครับถ้าใครยังไม่เคยเล่นนะครับซึ่งผมว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะเคยเล่นไปแล้วนั่นแหละนะครับแต่ว่าเอาแนะนำนะเผื่อใครยังไม่เคยเล่นนะครับต้องลองนะครับสำหรับ Genshin Impact เกมนี้นะ เกมต่อมาที่ผมจะแนะนำกันนะครับก็คือเกมที่ชื่อว่า Guardian Tales นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งครับที่ว่าไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเอ่อใครที่เป็นคนชอบเล่นเกมกาชาอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งนะครับเกมนี้นะครับผมว่านะเป็นหนึ่งเกมนะที่ทำออกมาได้น่าจะดีมากๆเลยนะครับคือแบบทำเป็นเกมกาชาที่ทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งนะภาพเนี่ยถึงจะดูไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะภาพอาจจะแบบเออเป็นแปดบิตสองบิตอะไรอย่างนี้นะแต่ว่านะผมบอกเลยนะว่าเกมนี้นะอย่าดูที่ภาพนะครับ ระบบการเล่นของมันนะครับสนุกมากๆเลยนั่นเองนะครับคือคุณเนี่ยจะได้แบบเออเดินเป็นตัวเล็กๆพวกนี้นี่แหละนะครับแต่ว่านะครับมันก็จะมีแบบพวก skill อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่แต่ละตัวละครก็มี skill ต่างกันนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณเนี่ยก็จะต้องแบบเออเดินไปทำนู่นทำนี่นะครับไปการไปตีมอนนะครับไป คุยกับคนอื่นนะครับคือทำ quest อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ แล้วก็นะครับ คุณเนี่ยนะครับก็จะต้องสุ่มกาชาแน่ๆนั่นเองนะครับเพื่อเอาหาตัวละครดีๆมาใช้นั่นแหละนะครับ แถมเกมนี้ก็มีเนื้อเรื่องด้วยนะครับ ถ้าใครอยากซึมซับเนื้อเรื่องก็ต้องลองดูนะครับ ไม่แย่นะครับ เกมนี้เป็นเกมกาชาที่ทำมาได้ดีที่สุดเกมหนึ่งนะครับที่ผมเคยเล่นมาเลยนั่นเองนะครับ ก็นะครับสนุกมากๆนะครับเกมนี้นะครับอย่าลืมลองเอาไปเล่นกันดูนั่นเองนะสำหรับ Guardian's Tale นะฮะ โอเคนะสำหรับเกมที่สิบนะครับเกมสุดท้ายที่ผมแนะนำกันนะครับมีชื่อว่า Azur Lane นั่นเองนะครับซึ่ง Azur Lane นะครับเกมนี้นะที่จริงออกมาได้นานมากๆแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่านะครับเขาก็ยังมีอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเล่นเนี่ยผมแนะนำให้ลองเข้าไปเล่นเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับถ้าให้พูดง่ายๆนะครับมันจะเป็นเกมที่เราเนี่ยนะครับสามารถเอาตัวละครเพื่อที่จะไปลงไปตีเรือคนอื่นได้นั่นเองนะครับเกมที่จะเน้นธีมพวกแบบว่าเรือเรือรบอะไรอย่างนี้นั่นเองนะถ้าใครชอบธีมแนวนี้ก็น่าจะชอบกันนะครับ แล้วก็นะครับเกมนี้นะครับก็มีตัวละครเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับคืออย่างที่ผมบอกนะเป็นเกมที่นานแล้วนะเพราะตัวละครก็มีเยอะมากๆอัปเดตอะไรมาเยอะมากมายเลยนะฮะ แล้วก็นะครับเป็นธีมเรือรบนะครับแบบพวกเออยิงกันกลางแบบทะเลอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งก็มีเทคโนโลยีออกมาเป็นจุดเด่นของเกมนี้นะครับแล้วก็นะครับตัวละครก็เยอะอย่างที่ผมบอกนะครับก็อย่าลืมเอาไปลองเล่นกันดูนะสำหรับ Azur Lane นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ผมแนะนำว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับเป็นเกมหนึ่งที่เออเล่นแล้วก็ฆ่าเวลาได้เพลินๆดีนั่นเองนะฮะ โอเคนะเป็นไงบ้างนะครับและนั่นนะครับก็เป็นสิบเกมกาชาน่าเล่นที่ผมอาจจะจะเอามาแนะนำนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับซึ่งนะครับเกมพวกนี้นะครับเป็นเกมที่ดีทุกเกมเลยนะผมการันตีนะครับถ้าใครโหลดไปเล่นนะครับมีมีสนุกมีมันแน่นอนนะครับสำหรับเกมพวกนี้นะครับผมได้คัดมาอย่างดีแล้วนั่นเองนะฮะ ก็นะครับถ้าใครอยากลองเกมนี้ก็สามารถ search ได้ใน App Store แล้วก็ Play Store ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรในวิดีโอนี้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ให้กันด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้ทำต่อไปนั่นเองนะ โอเคผมไปละ แล้วเจอกันสวัสดีครับ